จู่โจมซอยหัวหิน102แม่เมืองหัวหินเนี่ยปัญหาใหญ่ๆแก้ไขไปหมดแล้วเหลือเพียงแต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจุกจิกจิกกวนใจปัญหาถนนหนทางครับที่ซอยหัวหิน102บริเวณหน้าโรงเรียนเศรษฐวิทย์มีการก่อสร้างถนนและระบบระบายน้ำมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วมิถุนายน 2562 จนถึงปีนี้ยังไม่เสร็จครับไม่ต้องมองหาป้ายโครงการหรอกครับไม่มีแทนที่จะใช้โอกาสช่วงโควิด-19 ระบาดถนนหนทางโล่งๆรีบทำให้เสร็จกลับทิ้งรถแมคโฮจอดไว้หน้าโรงเรียนกีดขวางการจราจรของผู้ปกครองครับหนำซ้ำยังทำถนนปูนหน้าโรงเรียนเสียหายด้วยครับ
นี่ครับถนนจากหน้าโรงเรียนเศรษฐวิทย์นะครับซอย 102 ของหัวหินนะครับมีการปรับปรุงถนนนะครับรถไม่ควรจอดอยู่เลยนะครับ
จู่โจมเทศบาลเมืองหัวหินเข้าไปสอบถามนายนพพร วุฒิกุลนายกหนุ่ยนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินเกิดอะไรขึ้นครับ
งานมีทั้งหมด7งวดด้วยกันนะครับแต่งวดที่1 2 3เนี่ยนะครับก็ตรวจรับแล้วก็เบิกจ่ายกันไปเรียบร้อยแล้วก็มาถึงงวดที่4ที่5ครับที่มีปัญหาเรื่องของชาวบ้านร้องเรียนนะครับแล้วก็ ลงไปตรวจสอบนะครับก็พบว่าการทำงานนั้นไม่เป็นไปตามสัญญาครับ
การก่อสร้างไม่ตรงตามสัญญาผิดแบบจึงไม่สามารถเบิกจ่ายได้ผิดแบบยังไงฟังนายเรืองเดชสิทธิชัยหัวหน้าฝ่ายนิติกรตอบนะครับ
ผนังคลองระบายน้ำเนี่ยที่สุ่มตรวจเนี่ย มันมีความหนาไม่ถึง10เซนติเมตรรวมทั้งพื้นคลองบางส่วนบางระยะเนี่ยก็จะมีความกว้างไม่ถึง1เมตรเมื่อตรวจสอบรายละเอียดเนี่ยพบว่า พื้นคลองระบายน้ำซึ่งมันมีน้ำท่วมขังแล้วก็น้ำไหลผ่านอยู่บางส่วนบางตอนเนี่ยไม่มีการเทคอนกรีตหรือเทคอนกรีตแต่มีความหนา ไม่น่าจะเพียงพอไม่น่าจะถูกต้องตามหลักวิศวกรรม
นายกหนุ่ยนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินบอกว่าคณะกรรมการตรวจรับเซ็นอนุมัติให้ผ่านก็เลยนึกสังหรณ์ใจลงพื้นที่สุ่มตรวจด้วยตัวเองหงายท้องครับก็อย่างที่ปังแหงมเห็นนั่นแหละครับว่าผิดแบบผิดสเปคมากแค่ไหนจึงต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบก็ตรวจสอบเอาความผิดวินัยร้ายแรงกับคณะกรรมการที่ตรวจรับนั่นแหละครับ
ดำเนินการตรวจสอบว่า เขาผิดวินัยจริงไหมแล้วก็ในส่วนของผู้รับจ้างนั้นนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราได้ตรวจสอบ แล้วไม่เป็นไปตามสัญญาที่เราได้กระทำกันไว้เนี่ย ผมคงอนุมัติให้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าการตรวจสอบอันนี้เนี่ยนะครับตรวจสอบแล้วนะครับไม่พบความผิดจริงผมก็ต้องรับผิดชอบที่ทำให้เขาเสียหายจากการที่เขา ไม่รับการเบิกจ่ายเงิน
เมื่อไม่ได้เงินประจำงวดฝากผู้รับเหมาก็วิ่งเต้นนะครับส่งหนังสือร้องเรียนถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถึงศูนย์ดำรงธรรมถึงตรวจเงินแผ่นดินโอ้ยร้องไปหมดแล้วครับนายกเทศบาลเมืองหัวหินก็ทำหนังสือชี้แจงมาโดยตลอดครับว่าทำไมถึงจ่ายเงินงวดให้ไม่ได้ครับ ช่วงถามแรงตอบแรงหากนายกหนุ่ยนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินเซ็นอนุมัติเบิกจ่ายจะมีผลยังไงบ้างครับ
นะครับในวันข้างหน้าหากมีการตรวจสอบ พบความผิดปกตินี้เกิดขึ้นนะครับท่านนายกซึ่งเป็นผู้นำขององค์กรนะครับย่อมหนีไม่พ้นความรับผิดอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นทางแพ่งหรือทางด้านการถูกสอบสวนผู้บริหารท้องถิ่นตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยครับผม
หากพบว่ามีความผิดวินัยจะมีผลยังไงบ้างครับ
การลงโทษก็จะมีอยู่2สถานก็คือปลดออกกับไล่ออกจากราชการนะครับแล้วแต่ว่าสำนวนการสอบสวนจะออกมาเป็นยังไง
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮฮาฮาปันนักกระป๋าเหงมตอนนี้ยังไม่มีการบอกเลิกสัญญานะครับผู้รับเหมาก็ยังเข้ามาแก้ไขงานได้นะครับ
ตราบใดที่ทางเทศบาลเมืองหัวหินในฐานะผู้ว่าจ้างเนี่ยยังไม่ได้มีการบอกเลิกสัญญาถูกไหมครับหน้าที่ของคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายก็เป็นไปตามสัญญา เมื่อฝ่ายผู้รับจ้างไม่ปฏิบัติงานตามสัญญานะครับหากล่วงพ้นเงื่อนเวลาของสัญญาที่กำหนดไปแล้วเนี่ย ก็จะเกิด สิทธิ์ในการคิดค่าปรับตามสัญญากับผู้รับจ้างต่อ
หลังวันที่ 16 กรกฎาคมนี้แหละ
ครับผม
ทางการไม่เคยคิดทำร้ายผู้รับเหมาขออย่างเดียวอย่าคิดทำร้ายภาษีประชาชนนะครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปันนะกระปังแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน